เราพิการทางด้านร่างกาย แต่เรายังเลือกที่จะก้าวออกไปม็อบ เพราะอะไร เพราะว่าเราทนความลำบากตอนนี้ไม่ได้แล้ว เราเลือกที่จะไปลำบากในม็อบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่แบบให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงให้รัฐเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าไม่พูดอย่างตรงไปตรงมา ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับคำสรรเสริญเยินยอมันก็กลายเป็นแค่เรื่องตอแหลใช่ไม่ใช่
มั่นใจจริงๆเหรอ ว่าประเทศจะเดินหน้าต่อไปได้ด้วยวิธีอย่างนี้ เราก็คนไทยใช่ไหม เราคนไทยใช่ไหม ผมถามเราคนไทยใช่ไหม
งานตำรวจนครบาล นะครับ เราได้ดำเนินการตามมาตรการทางกฎหมาย
ม็อบแรกที่ไปเลยก็คือสนามหลวงค่ะที่ไปก็คือม็อบแรกเลย
ตามขั้นตอน มาเป็นระดับ
ก่อนหน้านั้นอะเราไม่เคยได้ติดตามเรื่องบ้านเมืองเรื่องการเมืองเรื่องอะไรเลย จนพอเรามาพิการนะคะ แล้วเราก็อยู่บ้านเฉยๆแล้วก็เราก็เริ่มดูข่าวเริ่มดูอะไรขึ้น แล้วก็ทำให้แบบเห็นว่าเอ้ยสถานการณ์เป็นยังไง แล้วชีวิตของคนพิการมาใช้ชีวิตลำบากขนาดไหน แล้วเฮ้ยการเมืองมันมีส่วนกับการใช้ชีวิตหมดเลยนะ ซึ่งแบบทุกอย่างอะค่ะมันมันอยู่กับการเมืองอยู่กับรัฐทั้งหมดเลย เราก็เลยคิดว่าเอ้ยเราเราก็อยากที่จะออกมามีส่วนร่วมออกมาแบบแสดงความคิดเห็นให้ให้รัฐเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยเราพิการทางด้านร่างกาย แต่เรายังเลือกที่จะก้าวออกไปม็อบเพราะอะไร เพราะว่าเราทนความลำบากตอนนี้ไม่ได้แล้ว เราเลือกที่จะไปลำบากในม็อบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่แบบให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงให้รัฐเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนามหลวงห้าแยกลาดพร้าวทำเนียบครั้งแรกก็คือแอบแม่ไปค่ะ แอบแม่ไปแล้วจนกระทั่งแบบว่าเอ่อมารู้ว่าเขาจะมีการสลายการชุมนุมอะค่ะ ก็เลยบอกแม่ แม่ว่าแม่โกรธอะ <laughs> โกรธมากโกรธแบบโกรธแบบว่าคือเราไปถึงแล้วเราเพิ่งบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือเราบอกแม่ว่าเราจะไปร้านเหล้านะ <laughs> บอกแม่ว่าจะไปร้านเหล้าแต่คือเรา ไปถ่ายรูปแล้วก็ชูสามนิ้วส่งให้แม่ดูว่าหนูมาม็อบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่งให้แม่ดูก็ก็คุยตอนก็ทะเลาะกันค่ะ แต่ว่าเราก็คุยกับเขาด้วยด้วยจนหลังๆมาก็กลายเป็นว่าแม่จะคอยส่งข่าวว่าเอ้ยลูกเขาจะมีการสลายการชุมนุมเวลานี้เวลานี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ารู้ว่าลูกไปม็อบก็จะเป็นการแบบว่า บอกข่าวมากกว่าส่งข่าวให้ลูกแบบระวังตัวอย่าไปแถวนี้นะแถวนี้เขาจะมีการสลายชุมนุมแถวนี้มีตำรวจแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือการจะเป็นแบบส่งข่าวให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตัวจ๋าเองนะคะ ถามว่ากลัวไหมคือมันข้ามขีดจำกัดคำว่ากลัวไปแล้วอะค่ะเพราะมันเหมือนกับแบบว่าถ้าเรากลัวเราก็ต้องย่ำอยู่กับที่เราก็ต้องอยู่แบบนี้ อยู่กับการใช้ชีวิตแบบนี้อยู่กับอะไรเดิมๆแบบนี้ซึ่งมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็จะไม่เอื้อแล้วถ้าเรากลัวมันก็จะต้องอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆจ๋าอยู่ในมธรรมศาสตร์ใช่ไหมคะที่เนี่ยเหมือนเป็นบ้านเลยแบบทุกอย่างอำนวยความสะดวกหมด แต่พอก้าวออกไปข้างนอกไปใช้ชีวิตในสังคมปุ๊บเอ้าทำไมอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้แล้วคนพิการต้องทำยังไงต้องขึ้นแท็กซี่อย่างเดียวหรอเราก็ไม่ได้มีทุนทรัพย์พอที่จะขึ้นแท็กซี่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างรถที่แบบ คนพิการสามารถขึ้นได้มันก็มีแค่บางสายมันก็ไม่ได้มีทุกสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยทำไมทำไมแบบ คุณควรจะแบบเอื้อให้กับคนพิการได้ออกมาใช้ชีวิตบ้างไหมทำไมคุณถึงไม่แบบ ไม่ตั้งคำถามว่าเอ้ยทำไมคนพิการถึงไม่ออกมาใช้ชีวิตในสังคมก็เนี่ยไงเพราะว่าเขาต้องเจอปัญหาเหล่านี้แล้วใครเขาจะอยากออกมาใช้ชีวิตในสังคมอะไรเงี้ยค่ะ ความคิดทุกคนมาด้วยอุดมการณ์เดียวกันอยากเปลี่ยนอยากแบบปรับเปลี่ยนให้ประเทศดีขึ้นไม่มีใครอยากให้ประเทศถอยหลังหรอกค่ะมีแต่คนอยากให้ประเทศมันดีขึ้นอะไรเงี้ย แล้วทำไมถึงแบบทำได้ทำร้ายคนอื่นได้ลงคออะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่แบบ คุณมีหน้าที่ปกป้องเราอ่ะแล้วทำไมคุณถึงมาทำร้ายเราอืมเวลาที่แบบเห็นเพื่อนที่ไปม็อบอะค่ะโดนจับหรือว่าบาดเจ็บจากการถูก สลายการชุมนุมอย่างเงี้ยค่ะแล้วหรือบางครั้งเราไม่ได้ไปหรือเราแบบอาจจะอยู่ข้างหลังอะค่ะเราก็แบบ คือบางทีมันรุนแรงอะเราคิดว่าเฮ้ยมันรุนแรงเกินไปแบบแค่เรามาเรียกร้องให้ประเทศมันมีการพัฒนาที่ดีขึ้นอะคุณต้องทำกับเราแบบนี้เลยเหรอคือมันมันมีการคุยกันแบบสันติวิธีไม่ได้เหรอคือคุยกันแบบแบบสงบไม่ได้เหรอทำไมต้องมีการทำร้ายทำไมต้องมีการสลายการชุมนุมอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนเขาไปเขาก็ทำเพื่อประเทศทั้งนั้นอะไรเงี้ยหรือแบบ ที่คุณทำหน้าที่ของคุณอยู่อ่ะคุณไม่ได้ทำเพื่อประเทศแต่คุณทำเพื่อ คนที่คุณสั่งที่สั่งคุณมาอย่างนี้หรอแบบแล้วใครที่เป็นคนจ่ายเงินคุณก็ภาษีประชาชนทั้งนั้นแต่คุณกลับไปฟังคำสั่งของคนที่เขาสั่งคุณมาอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินคุณด้วยซ้ำอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่าเป็นคำสั่งของใครที่เขาสั่งมาแต่ว่าแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ทุกคนที่จะอยากทำร้ายประชาชนนะคะส่วนตัวที่ไปที่ไปที่ไปพบมานะคะแล้วก็อย่างตอนที่เรากลับจากทำเนียบอะค่ะแล้วแบบกลับตอนช่วงประมาณตีสี่ตีห้าแล้วมันไม่มีรถอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปขอให้เออเขาเรียกว่าทางหลวงเหรอคะเป็นตำรวจทางหลวงเงี้ย คือเขาก็ให้การช่วยเหลือเราดีมากเลยนะคะคือเลยเลยแบบว่าในตอนที่เขาไม่มีคำสั่งของนายอะ เขาให้การช่วยเหลือประชาชนดีมากเลยนะแต่พอเขามีคำสั่งของนายปุ๊บเขาทิ้งความเป็นทิ้งความเป็นแบบบทบาทความเป็นเจ้าหน้าที่แบบที่แบบต้องดูแลประชาชนอะทิ้งไปเลยแล้วกลายเป็นว่า ทำตามคำสั่งนายอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ย ก็คงอยากเห็นคุณภาพชีวิตของทุกคนนะคะดีขึ้นแล้วก็เข้าถึงสวัสดิการมากขึ้นกว่านี้ที่เป็นแบบทุกคนแบบทุกคนจริงๆแบบไม่แบ่งแยกว่าเอ้ยกลุ่มชายขอบกลุ่มคนไร้บ้านกลุ่มนู่นกลุ่มนี่อะไรเงี้ยคืออยากให้ทุกคนที่แบบเข้าถึงจริงๆแล้วก็ มันก็ขึ้นอยู่กับสวัสดิการขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐทั้งนั้นค่ะถ้าถามว่าการที่คนพิการออกไปพูดในม็อบจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ยังไงตรงนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ยังไงเพราะว่าต่อให้คนพิการรวมตัวทุกคนหรือว่าประชาชนทุกคนรวมตัวกันออกไปพูดแต่รัฐไม่ฟังมันก็เป็นมันก็เท่านั้นนะคะคือตรงนี้มันต้องขึ้นอยู่กับความเข้าใจของรัฐและรัฐอะมองเห็นประชาชนแค่ไหนมองเห็นความลำบากมองเห็นความทุกข์ของประชาชนแค่ไหนคือต่อให้เราออกไปพูดยังไงคะเราเป็นแค่เสียงหนึ่งที่กล้าที่จะกล้าออกไปพูดไม่รู้ว่าเราพูดเท่าไหร่เขาถึงจะฟังไม่รู้ว่าเราพูดเท่าไหร่เขาถึงจะได้ยินอยากส่งต่อไปถึงเขาให้เขาแบบได้ฟังแล้วแบบ เออแบบสนใจประชาชนบ้างสนใจคนพิการบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่ใช่แค่คนพิการอย่างเดียวที่แบบอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแต่ทุกคนที่ออกไปเรียกร้องเขาก็อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทั้งนั้น